สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับยายาพาแซ่บอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมา เว้าเรื่องชีวิตอิสระ EP 4 ตอนพักผ่อนผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ชีวิตอิสระในนิยามในความหมายของยายา นอกจากเฮ็ดชีวิตให้มีความสุข เฮ็ดให้สบายใจ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ทำหยังก็แล้วแต่ ให้มีความสุข ให้สบายใจ อีกเรื่องหนึ่ง ติด 1 ใน 3 เลยล่ะค่ะ คือการพักผ่อนผ่อนคลาย ชีวิตคนเราเกิดมาเนาะค่ะเนาะ จำเป็นที่สุดคือเรื่องพักผ่อน คือเรื่องผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ จากการเมื่อยล้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทำงานบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะค่ะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเมื่อย เราล้า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราก็คือการพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ตัวเอง ให้สบายสบาย เบาๆ เนาะค่ะเนาะ การที่เราเกิดมาเป็นคน ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเนาะค่ะเนาะ แฮ่งเกิดมาเป็นคนแล้ว เราสุขภาพแข็งแรง ก็แฮ่งเพิ่มความประเสริฐขึ้นไปอีกเนาะค่ะเนาะ นอกจากเกิดมาเป็นคน เกิดมามีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์แบบ เพิ่มความประเสริฐขึ้นไปอีกก็คือ การที่เราเกิดมาเป็นคน เราเป็นคนดีเนาะค่ะเนาะ เป็นคนดี คิดดี ทำดี นี่ค่ะ เป็นอิหยังที่ประเสริฐที่สุดแล้วค่ะ เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่งก็คือ เฮาโชคดีเกิดมาเป็นคนนะคะ โชคดีอีกที่สองก็คือ เฮามีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์แบบ อีกอันหนึ่งก็คือ เฮาเกิดมาเป็นคน เฮาเป็นคนดี คิดดี ทำดี สามอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ โชคดีเกิดมาเป็นคน โชคดีมีสุขภาพแข็งแรง โชคดีเฮาเป็นคนดี คิดดี ทำดี สามอย่างนี้ถือว่าประเสริฐที่สุดแล้วค่ะ สำหรับการที่เฮาเกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่ง ถือว่าเป็นกำไรชีวิตสูงสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาเกิดมาเป็นคน สิ่งที่เฮาสิทำ แล้วก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาสงบ นิ่ง สำรวม มีสติ คือการเฮาทำความดีเนาะค่ะเนาะ คิดดี ทำดี ปฏิบัติดีเนาะค่ะเนาะ สิ่งใดหรือบางสิ่งบางเรื่อง เป็นเรื่องบ่ดีเข้ามารบกวนจิตใจเฮา มันเป็นธรรมดาค่ะ ที่เฮาต้องคิด ต้องวิตก ต้องกังวล ทุกข์ โศกเศร้า เสียใจ สารพัดสิ่งบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เฮาจม เฮาปลัก จมปัก จมเจ้าอยู่กับสิ่งบ่ดี มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาฟื้นคืนมา เฮาตั้งสติได้ ตั้งตัวได้ เฮาก็เฮ็ดสติดีๆ ทำสมาธิดีๆ นิ่ง สำรวม ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ แล้วก็ให้ท่องคำนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเฮาฟื้นแข็งแรงขึ้นมา เฮาก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติเนาะค่ะเนาะ เรื่องที่เกิดขึ้น เรื่องที่บ่ดีต่างๆ นานา มันผ่านมาแล้วให้ผ่านไป ถ้าเกิดเฮานึกถึงย้อนกลับไป ก็ให้ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต เป็นบทเรียนชีวิตเนาะค่ะเนาะ สอนให้เฮามีความคิด สอนให้เฮามีสติเนาะค่ะเนาะ เฮาเกิดมาเป็นคน นอกจากเฮาสิมีสามสิ่งคืออย่างที่ผ่านมา คืออย่างที่เว้าที่ผ่านมาก็คือ โชคดีเกิดมาเป็นคน โชคดีสุขภาพแข็งแรง โชคดีเฮาเป็นคนดี คิดดี ทำดี สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ การมีเวลาพักผ่อน ผ่อนคลายให้กับชีวิต ให้กำไรชีวิตเนาะค่ะเนาะ เฮาเมื่อยเฮาล้ามากับการงาน กับสิ่งต่างๆ เรื่องต่างๆ รอบข้างเฮา กับชีวิตประจำวันเฮา สิ่งหนึ่งอย่าให้ขาดเด้อค่ะเด้อ คือการหาเวลาพักผ่อน หาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองนะคะ ชีวิตอิสระสิครอบคลุมไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสุข มีความสบายใจ เฮาต้องมีเวลาพักผ่อนผ่อนคลายให้ชีวิตเฮา ว่าง่ายๆ ว่าเติมพลังชาร์จแบตชีวิตน่ะค่ะ บ่ว่าเฮาสิเมื่อยล้ากับการงาน เมื่อยล้ากับคำเว้าของคน เมื่อยล้ากับการเฮ็ดงานบ้าน สิ่งใดก็ซ่างน่ะค่ะ ถ้าเฮาเมื่อยล้าทั้งกายทั้งใจ เฮาอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลายให้กับชีวิตนะคะ ยายาถือว่าการที่เฮาได้พักผ่อนผ่อนคลาย รีแลกซ์ชีวิตเนี่ย ถือเป็นการชาร์จแบตชีวิต เพิ่มพลังชีวิตนะคะ พี่น้องคนใดได้ฟังคลิปของยายาพาแซ่บมาถึง EP 4 ตอนพักผ่อน ก็หมายถึงว่า ชีวิตเฮามื้อหนึ่งตื่นขึ้นมาเฮาเฮ็ดอิหยัง เฮามีแผนมีเป้าหมายเฮ็ดอิหยัง เฮาก็เฮ็ดไปทำไป ช่วงเวลาหนึ่งเฮาก็ต้องหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลาย เพื่อให้ชีวิตเฮามีความสุข มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ว่าง่ายๆ ว่าชาร์จแบตชีวิต เติมพลังให้ชีวิตนะคะ เพื่อสิได้มีแฮงสู้ต่อไปในวันต่อไป ในมื้อต่อไปจั่งซี้นะคะ คลิปนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องชีวิตอิสระ EP 4 ตอนพักผ่อนผ่อนคลาย ชีวิตคนเฮาเกิดมาต้องมีเวลานี้ค่ะ เวลาพักผ่อนผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของยายาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ จากยายาพาแซ่บ สวัสดีค่ะ